สตางค์อนุโมทนาสาธุบุญน้ำกันครับพี่น้อง ขอขอบคุณทุกความรักขอขอบคุณทุกแรงใจนะครับ จากพี่น้องเฮา
พี่น้องเอ๋ยฝ่าลำฝนคนบันเทิง ความเดือดเรื่องบรรจบสิ้นเสียงแค้นพินบ่สิ้นขา เสิร์ฟกำลังปูญาพยากรณ์กาบสอยมาเรียงลอย โอ้ละนอ ปีนี้ไผก็มาอยากพอใจจดจอเสียงอีสาน แม่นกน้อยลงทุนสร้างลูกๆและแนวทางห่วมกันสร้างอย่างยิ่งใหญ่ เสียงอีสานมิติใหม่พัฒนาก้าวล้ำให้คนยองอยู่บ่เศร้า ขอให้พวกหมู่เจ้าที่มาทัศนาการ ชมผลงานการแสดงบอนสีดำเนินเรื่องอามันเครื่องหูทานจิตใจอภัยก่อน ให้พ่อแม่พี่น้องย่อยองซอยกันเด้อ เมื่อนี้ลูกหลานทีมงานเสียงอีสาน ขอเสนอลำเลิงต่อก่อนแกมสมัย ในนิทานเรื่องบ่วงมายา เป็นของฝากจากใจปลายประกาเมนกน้อยอุไรพรให้พ่อแม่พี่น้อง ย่อยองซอยกัน ฉากแรกกล่าวมาที่บ่าวพิธา บ่าวพิธาลูกไส้เจ้าย่ายบุญเพ่งสิพากันตุ่มเต่าหมู่เก้าพวกเพื่อนสิส่วนกันกับบานปรึกษากันว่าจังไดเนาะบ่าวพิธาเอ๋ย
ว่าไหนล่ะพี่ท่า
คือจังสี่ดอกอาย ผมนั่นว่าสิเมื่อบ้านไปยามอีเม บ้านผมอยู่ทางยโสธรสันได้อายก็เลยถือโอกาสดีว่าอยากส่วนอายไปเอาบุญบั้งไฟบ้านผมสันได้อายสิไปน้ำผมบอ
ปาดบุญบังไฟ
แมนครับอาย
อันที่มีบังไฟแสนบังไฟล้านเห็นป่ะ
แมนแมนแมนอายแมน
อันสิสู้บังไฟหน่อยคอยได้บ่เนาะ
โอ้ย อ้ายเอ้ย ป่านนี้มันก็สิไงเข้าบังไฟพุ่นละ
ก็มีอยู่ซ้ำนี่ล่ะ
จะมาหาตัวผู้นั้นผู้นี้แล้วเถอะแต่ป่านนี้ก็บ่อึดอยากอึดกินอยู่ อันแต่ว่าผมบ่ได้ส่วนแต่อ้ายผู้เดียวเด้ ผมนัดหมู่นัดพวกไว้ว่าสิมาบอกข่าวบอกข่าวนี่ล่ะไล่หาตั้งแต่ปุ่นตั้งแต่เด็กเด็กปุ่นตอนนี้เสร็จสวยเพ่งง่ายเลยว่าได้ตื่นอยู่
เอาเอิ้นมา
มาแม่สู
ออกมาเด้อสู
ไปแห้งแล้ว
มือใดมือใดก็ให้ตะโกนปลุกแม่อ้าย
ไป
จมอยู่ไหน
โอ้
อาขวบเอ้ยเนาะยืนปั่นกันอยู่
โอ้ โอ้นมัสการ
ว้ายหามือกูว่าแม่นหลวง
หลวงหยัง
หลวงพ่อ
โอ้ มันเหลืองสะดอก
อรุณสวัสดิ์มอร์นิ่งตอนเช้าค่ะ
เอ้ยมอนิ่งเพื่อนสาว
ปาดมาย่อยหยับยางมาคือหอกระถินแต่ละเพื่อนมือเนี่ย
เออกูก็ได้มือนี่ละมือเดียว
อีหาขวามึงเอ้ยกูแต่งตัวมางามมือนี่กูสิมาถามข่าวถามข้าวมึงว่ามึงไล่บอกกูเมื่อคืนเนี่ยมึงว่าสิพากูไปเที่ยวสิพาไปทางไหนล่ะเพียน
โอ้ยคือจังซี
จังไหนล่ะนาง
ฉันว่าสิเมื่อบ้าน
เมื่อวาน
เออไปยามอีเมียสันนี่บ้านฉันอยู่ทางยโสธรสมโอ
โอ้ว่าสันตี
เออ ก็เลยถือโอกาสดี ว่าอยากจะชวนหมู่ชวนพวก ไปเอาบุญบั้งไฟบ้านฉันแต่ได้สิมีไผไปน้ำฉันบ่
ไปบ่ ไปบ่
เออเดี๋ยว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 คืออันไปอ่ะฉันก็อยากไปอยู่หรอกแต่ว่าไอ้บุญบั้งไฟที่ยโสธรอ่ะเขาจัดกันเดือน3หรอ
โอ้
อุ้ยสมพรเนาะอากาศร้อนก็เลยรีบจัดอุดรก็รีบจัดเหมือนกันนะ
ว้าย อีปอบเอ้ยเนาะบ่ได้หนังสือแห้งมึงกะได
ต้องผู้ใด
บอกว่าอย่าปากอย่าเบาออกมาน่ะยืนเซเวอยู่ซื่อๆเขาผมมุดน้ำตามท้องเลี้ยง
เออ
อีห่ามึงเอ้ย
สรุปไปว่านี่ไปบ่
ไปน้ำกันเบิดแจ้งนี่
ไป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 
เออโอเคโอเค
ละมึง
ไปน้ำกันเบิดนี่ล่ะอัน สัวว่าแต่บุญบังไฟนี่มันต้องมีหมอลำนะมึง
โอ้ย อยากเบิ่งหมอลำ
อยากมวนแม่มึง
บ่ยากบ่ยากจ้างแล้วสมโอจ้างแล้วจ้างแล้ว
เอามึงได้ขนาดไหนคือว่าจ้างเร็ว
เอาเสียงอีสานแม่นกหน่อยอุไรพรพุ่นละเนาะ
อีห่ามึงเขาคือว่าขนาดนี้เล่นดีครั้งแน่แท้
อุ้ยจังสี่เลยกูสิบอกให้จังสี่จังสี่
ฮะ
จังสี่อะ
เอาจังสี่คือแจ๊บโก้หมอลำเงินเส้นจี
เอา โอ้ย บอสจังสี่หมายถึงดีเยี่ยม
โอ้ดีเยี่ยมโอ้อีหาขวามึงกูก็มักอยู่ดอกขนาดเนี่ย
เออ
กูมักพระเอกเขาขนาดอีหามึง
เอารอได้ล่ะ
รออยู่แต่ว่าเสียดาย
เป็นหยัง
เป็นกระเทย
เนี่ย
วายพระเอกเป็นกระเทย
เฮ้ยมึงสิกระเทย
ตลกแทนดี
ออกมาในหัวประสาน
แต่ว่ากูว่ามักอีอ้วนๆปานใด
เอาคือสิบ่มักมันเป็นอย่างมึง
มันเป็นเบาหวาน
เอา เบาหวานละแมงบ่ แต่นางอ้วนๆเอียนอยู่